ยิ่งอายุมากขึ้น หลายคนคงเริ่มรู้สึกว่า ความสันโดษไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนวัยรุ่นอีกต่อไป จากที่เคยอยากอยู่กับผู้คน อยากมีเพื่อนเยอะ อยากไม่พลาดทุกกิจกรรม ตอนนี้กลับรู้สึกว่า การได้อยู่เงียบๆในมุมของตัวเอง กลับเป็นความสุขที่แท้จริงอย่างประหลาด ความจริงของโลกใบนี้คือ เมื่อเราเติบโตขึ้น เราเริ่มเหนื่อยกับการต้องปรับตัวเข้ากับคนมากมาย เริ่มเลือกที่จะให้เวลากับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เพราะพลังในแต่ละวันมันมีจำกัด ทั้งเรื่องงาน ภาระชีวิต ความรับผิดชอบ และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน มันทำให้เราเริ่มรู้ว่า การได้อยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าโดดเดี่ยว แต่มันคือการได้พักจากเสียงรบกวนรอบตัว เพื่อฟังเสียงข้างในของตัวเองให้ชัดขึ้น ในทางจิตวิทยา เมื่ออายุมากขึ้น สมองของเราจะให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณ ไม่ว่าจะเป็นคน ความสัมพันธ์ หรือเวลา เราเริ่มอยากคบคนที่อยู่แล้วสบายใจ ไม่ใช่คนที่ต้องพยายาม เราเริ่มอยากใช้วันหยุดอยู่กับบ้าน มากกว่าการออกไปงานสังคมที่ต้องฝืนยิ้มตลอดคืน และสิ่งเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าเรากลายเป็นคนต่อต้านสังคม แต่มันคือสัญญาณของการเติบโตทางอารมณ์ เมื่อความสงบในภายใน กลายเป็นสิ่งที่เรามีค่ามากกว่าการเป็นที่ยอมรับภายนอก แต่ในอีกมุมหนึ่ง คนที่ยังชอบสังคมก็ไม่ได้ผิดอะไรเลย เพราะบางคนได้รับพลังจากการพบปะ พูดคุย และอยู่กับคนอื่น มันคือวิธีเติมเต็มหัวใจของพวกเขา ส่วนคนที่ชอบสันโดษก็แค่เติมเต็มตัวเองในอีกแบบหนึ่งเท่านั้น ไม่มีใครถูกหรือผิด มีเพียงต่างกันในวิธีดูแลหัวใจของตัวเอง สุดท้ายแล้ว การชอบอยู่คนเดียวไม่ใช่การหนีจากโลก แต่มันคือการกลับมาหาโลกภายในของเราเอง เพื่อเข้าใจสิ่งที่เราเป็นโดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร แล้วคุณล่ะ รู้สึกไหมว่า เมื่อโตขึ้น คุณเริ่มรักความเงียบ รักการอยู่กับตัวเองมากกว่าเดิม ลองเล่าให้ฟังในคอมเมนต์หน่อยสิ เพื่อคำของคุณจะทำให้ใครอีกคนเข้าใจว่า สันโดษก็เป็นความสุขได้เหมือนกัน